ครับทุกคนสวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบหก เดือนตุลานะครับ ขอโทษนะครับวันนี้เสียงไม่ค่อยมีนะทุกคนก็วันนี้ครับผมมาอยู่ที่รัฐสภาแห่งใหม่นะครับที่เกียรติกายครับทุกคนนี่ครับมาอัปเดตครับมาให้ดูครับหลายคนสงสัยนะครับเพราะว่าเวลาเรานั่งรถหรือว่านั่งรถไฟฟ้าผ่านหรือว่านั่งเรือครับจะเห็นตึกอาคารทรงนี้ครับอยู่แถวๆถนนเกียรติกายครับทุกคนก็จะบอกว่าอันนี้คือรัฐสภาแห่งใหม่นะครับ ที่สร้างกำลังก่อสร้างแล้วก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับทุกคนนี่ครับให้ดูครับ เป็นรัฐสภารัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับทุกคนนี่ครับใช้งบในการก่อสร้างถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับนี่ครับทุกคนให้ดูสวยงามมากเลยครับนี่ฮะ วันนี้นะครับผมก็จะพามาอัปเดตแล้วก็พามาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆครับนี่ครับ ก็รัฐสภาเกียรติกายนะครับหรือว่าชื่อจริงๆก็คือสัปปายะสภาสถานนะครับนี่ครับ เป็นชื่อที่ ถูกตั้งนะครับถูกตั้งมาโดย ในหลวงรัชกาลที่ ที่เก้านะครับทุกคนนี่ฮะให้ดูครับ สัปปายะสภาสถานแปลว่า รัฐสภาที่มีความสงบแล้วก็ร่มเย็นครับนี่ครับความหมายของความหมายของคำว่าสัปปายะสภาสถานครับทุกคนนี่ฮะ ตัวอาคารนะครับอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนี่ครับเพื่อนๆแล้วก็ อยู่ในเขตของ เกียรติกายครับของเขตของเกียรติกายครับเป็นเขตของค่ายทหารครับนี่ครับ นี่ให้ดูบริเวณรอบๆครับนี่ฮะ ตัวรอบๆข้างก็จะ ถูก ประดับประดาด้วยต้นไม้นะครับเป็นต้นต้นยางครับต้นยางแล้วก็เป็นพวกไม้ตระกูลยางนาครับนี่ครับเพื่อนแล้วก็นี่ครับกำลังปรับพื้นที่ครับ ก็ตัวอาคารนี้ครับก็จะใช้เป็น สถานที่ประชุม สุดยอดของผู้นำในเอเปกนะครับนี่ฮะ คือจริงๆอยากเข้าไปข้างในนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเขาให้ไปข้างในได้ไหม เดี๋ยวให้ดูตรงบริเวณนี้ครับทุกคน พื้นที่ของอ่า สัปปายะสภาสถานนะครับทุกคนก็มีพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเก้าไร่ครับนี่ครับหนึ่งร้อยสิบเก้าไร่ใหญ่มากครับใหญ่ที่สุดในโลกแล้วครับ เป็นรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ แล้วก็มีตึกสูงทั้งหมดสิบเอ็ดชั้นนะครับทุกคนนี่ครับให้ดูครับ ให้ดูตึกสูงครับนี่ครับให้ดูบรรยากาศภายในนี่ครับตึกสูงนะครับ แล้วก็ ตัวอาคารจอดรถนะครับก็สามารถรองรับ รถยนต์ได้ถึง สองพัน กว่าคันครับนี่ฮะ ให้ดูความสวยงามของตัวอาคารนะครับทุกคนให้ดูตรงกลางนะครับจะมีเจดีย์นะครับนี่ครับเป็นเจดีย์ทองนะครับนี่ครับอยู่ตรงกลางอาคารครับก็เป็นอ่า ชื่อเจดีย์เจดีย์จุฬามณีนะครับทุกคนนี่ครับสูงประมาณสี่สิบหกเมตรครับแต่ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆทุกคน ตัวเจดีย์นะครับเป็นที่ประดิษฐานนะครับพระสยามเทวาธิราชนะครับซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยแล้วครับเพื่อนๆทุกคนนี่ครับอยู่บนยอดเจดีย์นี่ครับ เจดีย์จุฬามณีนะครับชื่อนะครับสูงสี่สิบหกชั้นครับอยู่ตรงกลางของตัวอาคารสภานะครับแล้วก็ เป็นที่ประดิษฐานนะครับ พระสยามเทวาธิราชนะครับทุกคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีงามมากนะครับนี่ครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าถ้าแล้วเสร็จแล้วครับเขาจะเปิดให้กับบุคคลทั่วไปนี่ครับได้มาเข้าชมเยี่ยมชมหรือเปล่าครับเพื่อนๆทุกคนนี่ฮะให้ดูครับ ก็งบประมาณในการก่อสร้างเยอะเหมือนกันนะครับเยอะมากๆครับก็ทั้งหมดก็ หนึ่ง หมื่นสองพันล้านบาทครับทุกคนนี่ฮะยังไม่แล้วเสร็จนะครับยังไม่แล้วเสร็จแต่ก็เกือบแล้วครับก็เกือบแล้วก็มีการเปิดใช้ไปบางส่วนแล้วครับทุกคนนี่ครับนี่ครับ ตรงด้านนอกอาคารตรงนี้ก็ ก็ กำลังตกแต่งแล้วก็ปรับพื้นที่ครับเพื่อนๆนี่ให้ดูบริเวณครับนี่ฮะ วันนี้ต้องขออนุญาตขอโทษด้วยนะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยมีเพราะว่า เพิ่งหายป่วยจากไข้หวัดครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูดูรอบบริเวณนะครับทุกคน ทุกคนให้ดูครับให้ดูอ่าด้านหน้านะครับว่าให้ดูครับว่าสวยงามแค่ไหนครับตัวอาคารรัฐสภานะครับ นี่ครับ ก็มีความสูงทั้งหมดนะครับสิบเอ็ดชั้นนะครับทุกคนแล้วก็ตรงกลางของตัวอาคารนะครับก็จะเป็นเจดีย์นะครับเจดีย์จุฬามณีนะครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานนะครับ พระสยามเทวาธิราชนะครับเพื่อนๆทุกคนนี่ครับให้ดูครับสวยงามมากเลยครับแล้วก็นี่ครับตัวอาคารตรงนี้ครับก็ รองรับนะครับรถไฟ รถไฟฟ้านะครับ ทั้งใต้ดินและบนดินนะครับในอนาคตทั้งหมดด้วยกันสองสายนะครับทุกคนก็สายแรกก็จะเป็นสายสีน้ำเงินนะครับซึ่งวิ่งจาก บางซื่อมาท่าพระนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกสายหนึ่งก็จะเป็น รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับวิ่งจากเตาปูนไปราชบูรณะนะครับซึ่ง ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับนี่ครับ ก็อนาคตนะครับการเดินทางมาที่นี่ก็จะง่ายขึ้นนะครับนี่ฮะ แต่ไม่แน่ใจว่านะครับว่าถ้าเกิดก่อสร้างเสร็จแล้วหรือว่าเปิดใช้บริการได้ตามปกติแล้วเนี่ย คนทั่วไปนะครับ จะสามารถเข้ามาเที่ยวชมข้างในได้ไหมครับนี่ครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆบริเวณนะครับ นี่ครับตรงโซนนี้ทุกคนเห็นนะครับอ่าเป็นพวกต้นไทรนะครับเพื่อนต้นไทรเป็นไม้ไม้อ่าไม้ไม้พุ่มขนาดใหญ่นะครับให้ดูครับนี่ครับบริเวณนี้ครับนี่ฮะ ก็เป็นต้นไม้ที่อ่านำมาปลูกใหม่ทุกต้นเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับให้ดูครับ ก็ยังไม่อนุญาตให้เข้านะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับการส่งมอบครับเพื่อนก็ การก่อสร้างแล้วว่าสิ่งกีดขวางมันเยอะครับก็ ก็เขาก็เน้นความปลอดภัยกับทุกคนครับนี่ครับก็นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนของอ่าของการรถไฟฟ้านะครับของรฟภนะครับ อันนี้คือถนนถนนเกียรติกายนะทุกคนนี่ครับก็ให้ดูครับว่า อ่าความความกว้างของตัวอาคารรัฐสภาแห่งใหม่นี้ครับอ่ามันกว้างแค่ไหนครับผมคิดว่าน่าจะประมาณหนึ่งกิโลได้ครับเพื่อนๆเนี่ยด้านหน้านี่ฮะ บริเวณรอบๆนี้นะครับทุกคนนี่ครับก็มีการนำต้นไม้นะครับมาปลูกใหม่ครับให้เป็นที่เป็นน่าจะเป็นสวนป่าร่มรื่นนะครับอีกฝั่งนี้ครับ ก็มีบางต้นนะครับเพื่อนๆที่มัน ไม่สามารถมีชีวิตรอดได้ครับนี่ให้ดูครับ ให้ดูครับนี่ครับเป็นทางลงนะครับให้ทางขึ้นลงของเอ่อ ไปสู่ตัวอาคารนะครับเพื่อนๆนี่ให้ดูครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูด้านหน้าทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับ ทุกคนนี่ครับให้ดูครับนี่ครับ ก็จะมี ป้อมยามมีด่านมีตรวจนะครับ เป็นมีทหารตำรวจนะครับคุ้มกันหนาแน่นมากครับ เพราะว่านี่ครับ ก็รัฐสภานี่ครับตรงนี้ครับที่ รับเป็นเจ้าภาพจัดประชุมนะครับ ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนะครับ ครั้งที่ สามสิบ นะครับ ก็ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า ตุลานี่ครับเพื่อนๆนี่ฮะ เพราะว่าตัวอาคารก็ยังไม่ได้แล้วเสร็จเต็มร้อยครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะรองรับงานยิ่งใหญ่มาก เป็นระดับอ่า อ่าหมายถึงว่าระดับ อ่าโลกได้ครับ ก็ระดับเอเชียไปก่อนครับ คิดว่านะครับเพื่อนๆเพราะว่า มันยังไม่แล้วเสร็จครับนี่ให้ดูครับ นะครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับ พามาอัปเดตแล้วก็พามาเที่ยวชมนะครับ รัฐสภาแห่งใหม่นะครับ ซึ่งกำลังก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จดีนะครับ เพื่อนที่ ถนนเกียรติกายนี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็อีกชื่อหนึ่งก็คือ สัปปายะสภาสถานนะครับนี่ครับ ก็ คิดว่านะครับคลิปนี้นะครับก็อาจจะได้ รับประโยชน์ได้สาระความรู้บ้างนะครับ จากผมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดชอบหรือว่าถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนอัปเดตอะไรก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ก่อนที่จะทำสัญญา นะครับ ก็